ใส่ไข่ นะครับ ครับก็สวัสดี พี่ๆนะนะครับ ตอนพบค่ำนะครับ ก็พามาตกปลากดนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ ก็มาลุ้นกันครับว่าจะ ได้ตัวกันหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไม่ได้เอาเหยื่ออ่อยอะไรครับ ตกกันสดๆเลยครับ เอาเหยื่อลง ไปหนึ่งเหยื่อแล้วครับ ก็มานั่งลุ้นกันครับ ว่าจะ มีตัวหรือเปล่าครับ เราติดตามชมกันเลยครับ เอาละครับ หนึ่งตัวครับหนึ่งแต้มครับ ปลากดนะครับ หนึ่งแต้มครับ ขออภัยนะครับมันไม่ค่อยชัดนะครับ หนึ่งแต้มครับแต้มแรกครับ มันมันครับ ตกกลางคืนนะครับ มีแต่ไฟฉายครับนี่นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ ครับก็ลงเหยื่อสองนะครับ ก็รอมาลุ้นกันครับ มันก็จะมีผิดพลาดหน่อยครับ ตกปลากลางคืนนะครับ รอลุ้นครับว่าจะ ได้ตัวกันหรือเปล่าครับ เต็มแรกไปแล้วครับ เราชมกันต่อเลยครับ เอาแล้วครับ รอมานานครับ หนึ่งตัวครับ แต้มสองนะครับ ปลากดครับ เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็พอได้ลุ้นครับ เราติดตามชมกันต่อครับ ยาวๆไปครับ มันจะได้ตัวอีกหรือเปล่านะครับ ตกกันสดๆนะครับ นี่ได้ใช้ โครงไก่และเลือดหมูนะครับ แต่มันเสียอย่างเดียวครับมัน จะรอนานหน่อยนะครับ กับการไม่ได้ ใช้เหยื่ออ่อยนะครับ แต่ก็มานี้ก็ได้สองตัวแล้วครับ มาเปิดหมายครับ มาลองดูกลางคืนครับ เดี๋ยวก็รอติดตามครับ เดี๋ยวว่าถ้าว่าหมายนี้ไม่กินอีก ก็จะย้ายหมายนะครับ ว่าจะได้ตัวอีกหรือเปล่าก็ ไม่รู้นะครับ เพราะว่าตก สดๆเลยครับ ไม่มีการเอาเหยื่อมาอ่อยนะครับ ก็รอติดตามชมกันเลยครับ ว่าจะ ได้ลุ้น ตัวปลากดอีกหรือเปล่านะครับ รอชมกันเลยครับ ครับผม ไม้เก่าไม่กินนะครับ นี่มาหมายใหม่ครับ ต่อไปสองทีครับวัดไม่ติดครับ สองต่อครับ สามต่อแล้วครับ แค่สะบัดนะครับ ไม่กินแรงครับ เดี๋ยวรอติดตามครับว่าจะ วัดติดหรือเปล่าครับสามทีแล้วครับ รอชมกันต่อครับ เอาละครับ ติดแล้วครับ ว่าจะวัดติดนะครับ แต้มครับกับไม้ใหม่ครับ แต้มสามครับไม้ใหม่ครับ รอติดตามชมกันต่อครับ ว่าจะมีลุ้นอีกหรือเปล่านะครับ ก็ติดตามกันเลยครับ ได้ไม้ใหม่ครับ หนึ่งแต้มครับ ปลากดครับ มาตะกี้ไม่กินครับ ได้มาใหม่ๆครับ หนึ่งแต้มนะครับ เหยื่อลุงโอนะครับ เดี๋ยวเขาเก็บปลาก่อนนะครับ ใสสวยอยู่ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อครับว่าจะเจออีปลาเปล่าครับนี่แต้มสี่นะครับ ไม่มีอ่อยเหยื่อครับ ตกกันสดๆเลยครับ รอติดตามชมกันต่อครับ ว่าจะมีปลากด มาตอดมากินหรือเปล่าครับ รอลุ้นกันเลยครับ ตัวใหญ่ครับปูนา ปล่อยไว้ครับ ตัวเดียว ไม่พอกิน ไปไหนแล้วครับ ฝังดินครับ ไม่พอกินครับ ครับผม ตัวนี้ก็มาลุ้นกับไม้ใหม่นะครับ ไม้ตะกี้ไม่กินนะครับ ลองดูครับ จะมีตัวหรือเปล่าครับ ถ้าไม่มีตัวก็ สงสัยจะ ย้ายไปไม้ใหม่ดูครับ เดี๋ยวลุ้นติดตามเลยครับ จะมีตัวกินหรือเปล่าครับ ได้ตัวแล้วครับ โอ้หลุดครับ โอ้ เสียดายครับ หลุดซะแล้วครับ กินอยู่ครับ หมายนี้ครับหลุดเลยครับ เดี๋ยวลองวางเหยื่ออีกใหม่ครับ ดูว่ามันจะกินอีกหรือเปล่าครับ ครับผม หมายนี้แห้วนะครับ โดนไปสองทีครับ หลุดหนึ่งครับ ดึงมาอีกทีก็ไม่ติดนะครับ แห้วครับ หมดเลยครับหมายนี้ครับ ตะกี้ตอดสองสามทีครับหายจ้อยแล้วครับ สงสัยจะ โดนวัดไปที สองทีตะกี้ครับ ไม่มาเลยครับ เดี๋ยวไปดูหมายใหม่ครับ ถ้าไม่มีก็ กลับนะครับ ดึกแล้วครับ หนึ่งแต้มครับ ตัวครับก่อนกลับบ้านครับ ว่าจะไม่เจอตัวครับ ก่อนกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวเขาเก็บปลานะครับ เดี๋ยวลองวางเหยื่ออีกสักเหยื่อครับ ถ้าไม่เจอตัวก็ กลับบ้านนะครับ ขอเก็บปลาครับ เดี๋ยวลองเหยื่ออีกสักเหยื่อครับ ครับผม หลังจากที่ลงเหยื่อครับนั่งรอนานนะครับ ไม่กินนะครับ สรุปว่า มาตกนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ ก็ได้แต้ม ประมาณนี้นะครับ ตกธรรมชาตินะครับ ไม่ได้มี ซี่โครงไก่อะไรอ่อยนะครับเลือดนะครับ ตกสดๆนะครับ ก็ ค่ำคืนนี้ก็ขอตัวกลับบ้านกันครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับผม